เข้มมุกอันดับหนึ่งในใจในหัวใจ ไม่มีมือที่สามแน่นอนครับ วันก่อนมีชมมีคนชมว่าผมเสียงดีนะครับ เหมาะกับการทำพวกรายการต่างๆ จริงเท็จยังไงนะท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้นะครับ กดหนึ่งจริง กดสองไม่จริง กดสาม ถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อที่ไร้สาระมากนะครับ กดสี่เสียงจะดีไม่ดีเชียร์อยู่แล้วนะครับ ผมกดหนึ่งกับกดสี่นะครับ อยากสนับสนุนช่อง โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย ขอบพระคุณมากครับ อ่า เข้มมุกอันดับหนึ่งในใจนะ ผมคิดว่า อ่า ตามกฎการคัดเลือกทางธรรมชาติ <coughs> โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะต้องพยายามหา สร้างเรียกว่า การนอกใจอะไรต่างๆมันเป็นสัญลักษณ์ ของความเป็นชายนะ มันคืออาจจะเรียกว่า selfish gene คือคล้ายๆบงการในแพร่พันธุ์เพราะในยุคโบราณเนี่ยนะการผลิตลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วมันคนตายเยอะนะ แต่พอในยุคสมัยใหม่เราก็เริ่ม แต่มนุษย์เนี่ยมันมีความขัดแย้งนะเป็นสังคมที่ซับซ้อน ทั้งคู่ ผัวเดียวเมียเดียวเพื่อต้องการที่จะให้ดูแลลูก กับการนอกใจมันมา มันไม่เกี่ยวว่านอกใจบางทีก็มีหลายเมียอะไรต่างๆ แต่มันเป็นหลักการทางธรรมชาติ แต่ในยุคหลังเนี่ย สังคมไม่ต้องการผลิตลูกขนาดนั้น เพราะว่า ดูแลลูกได้ดี กระแส รักเดียวใจเดียวก็ยิ่งมาเต็มที่นะครับ แล้วผมคิดว่ามนุษย์มีความที่ซับซ้อนนะ เอาสรุปไปเลยดีกว่า ไล่ทฤษฎีเดี๋ยวยาว เอาเป็นว่า มันมีเรื่องความผูกพันอะไรต่างๆ จิตใจที่วอกแวกดูสาวอื่นมีไหมมี อาจจะมีบ้างตามสไตล์ ที่มันถูกกำหนด แต่มันถูกเอาชนะด้วยความผูกพันความรักอะไรต่างๆ ที่มันลึกซึ้งละมุนละไม คู่เข้มมุกกำลังเดินหน้าเข้าสู่สิ่งเหล่านั้นนะ เอาง่ายๆคือ ละครโซ่เวรีเนี่ยนะ มันพิจิต ความเป็นความรักของเข้มมุกล่วงหน้ามา อาจจะไม่เหมือนทั้งหมดในละคร แต่ความผูกพันมันอินในระดับละคร แต่มันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าความบ่มการบ่มเพาะของเข้มมุกเนี่ยที่มันยาวนานเนี่ยนะ มันทำให้ ไม่มีมือที่สามหรือไม่มีสิ่งอื่นมา อันนั้นได้ ผมว่าไอ้ที่บอกว่า ถ้าจะเลิกกันเป็นเลิกเพราะสิ่งอื่นเข้ากันไม่ได้ ผมมองว่าแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก คือไอ้พวกเหล่านี้มันบ่มเพาะมาจนมันแข็งแกร่ง เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ผมเลยมองว่า ผมมั่นใจในคู่เข้มมุก แต่ไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะเคยผิดมานะ เอาเป็นว่า เข้มมุกอันดับหนึ่งในใจนะครับ ไม่มีใครหรือเหตุการณ์ใด ฝ่ากำแพงเข้มมุก ความรัก ความลงตัว ความทุกอย่างในโลกไปได้นะครับ ถ้าใครเห็นด้วยนะครับกดหนึ่งนะครับ กำแพงหรือเกาะกำบังเพื่อ ผ่านพ้นทุกอุปสรรคนะครับเหมือนมีบาเรียนะครับของเข้มมุกเขาแรงจริงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะผมกดหนึ่งนะครับอันนี้กดหนึ่งเลย นะครับไม่ต้องมีกดสองกดสามนะครับกดสองกดสามนี่คือด้านลบนะครับใครอยากกดก็กดนะผมต้องเปิดกว้างนะแต่ผมมีให้แค่สาม สองกับสามแต่ผมกดหนึ่งอย่างเดียวนะครับ กดสอง กำแพง มากแค่ไหน เจอเงินเซาะก็พังทลายนะครับ หมายถึงว่าแบบ ไม่รู้ว่าคืออะไรอื่นๆหรือความเข้ากันไม่ได้หรือเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะ พังทลายได้กดสองผมไม่กดนะครับ กดสามเจอสของสวยๆงามๆ ก็ทำให้เปลี่ยนผันได้ ผมก็ไม่กด ไม่กด กดหนึ่งเท่านั้นนะครับกำแพงกำแพงนี่หมายถึงกำแพงที่ป้องกันอุปสรรคนะแต่เข้มมุกไม่มีกำแพงแล้วผมมองว่าตอนนี้ ไม่มีกำแพง กำแพงถูกทลายไปเรื่อยๆไปนานแล้วจริงๆตั้งแต่วาเลนไทน์แล้วมัน ชัดเจนเข้าสู่ช่วงขาขึ้นแบบเต็มพิกัดนะครับรอวันแต่งงานนะ อันนี้โผล่ขึ้นมาในใจนะครับแต่ ตอนนี้รอวันประกาศเปิดตัวก่อนนะครับทีละ step แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆมันมีความสุขงอมและลงตัวอย่างยิ่งนะครับ ผมชอบกินแซลมอนไอ้ไม่ชอบกินทูน่าหลังๆกินทูน่านะครับ เสียดายร้านที่มีทูน่าบ่มทูน่าที่ดีต้องบ่มเนี่ยนะไม่ได้กินสด คือกินสดอะสดไม่ได้ไปทำสุกแต่ต้องมีการบ่มนะครับลองไป search ดูก็ได้เข้มมุกเนี่ยบ่มกันมาแบบ กลมกล่อมมากๆแล้ว นะครับรอวัน เปิดตัวนะครับอันดับแรกนะครับ โอเคกดหนึ่งกันเยอะๆนะครับ เข้มมุก พลัง พลัง ป้องกันอุปสรรคอันดับหนึ่งนะครับ ทำไมมือถือเนี่ยชอบแบบว่าเป็นโหมดแบบ อะไรเนี่ยมาป้องกัน เออเนี่ยชัดนะกลับมาชัดทำไมจะต้องแบบให้ผมกดพอครบห้านาทีอะไรชอบมีปัญหา นะครับไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอนเงินสนับสนุนช่องที่คอมเมนต์ด้านล่าง นะครับเลขที่บัญชีอยู่ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ